ดีค่ะพี่น้องดราม่านุ่นดำดงเนาะพี่น้อง นุ่นดำดงนี่ เหมือนจะจำได้ว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ของกำนันแม่นบ่พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดนะที่มีเรื่องกับเจ๊เฟิร์นเนาะ ข่อยละงึดใจเขาอีหลีคนเฮาอ่ะ กว่าจะดังได้บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ กว่าจะมีงานติดต่อมากว่าสิได้เงินเป็นล้าน มันบ่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ แต่เป็นหยังคือเฮ็ดเสียเจ้าของ ข่อยงึดหม้องนี้ล่ะ อ่ะ เริ่มต้นก็คือว่าอาจจะมีการนัดเวลากันคลาดเคลื่อนแล้วนุ่นเนี่ย เหมือนกับว่าบ่สบายบ่อย ก็เลยกินยาแก้แพ้แล้วก็นอนเฮ็ดให้บ่สามารถมาไลฟ์สดกับทางคลินิกได้เนาะสิว่าจั่งซี้ก็ได้เนาะมาที่นี่คลินิกเขาก็มีการนัดพรีเซนเตอร์คนอื่นอีกนั่นก็คือดิวอลิสราเนาะพี่น้อง เขาก็ได้มาถาพร้อมกับทีมผู้บริหารของบริษัทเขานั่นล่ะ เขาก็มากันเยอะแยะ ซึ่งเป็นการบ่รับผิดชอบหน้าที่ของเจ้าของเด้ และเมื่อติดต่อบ่ได้ก็เฮ็ดให้เจ๊เฟิร์นผู้นี้ได้ออกมาไลฟ์สดทำนองต่อว่านุ่นดำดง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเป็นหยังเพราะบริษัทของเขาเสียหาย และเขาก็โดนผู้บริหารตำหนิ แต่เมื่อนุ่นดำดงได้ทักแชทข้อความประมาณว่าขอโทษอธิบายเหตุผลนู่นนี่นั่น ให้กับทางเจเฟิร์นดูเหมือนเขาก็เข้าใจและก็ให้โอกาส เมื่อเขาให้โอกาสแล้วเขาก็ออกมาไลฟ์สดประมาณว่าให้ลบคลิปที่เขาต่อว่าให้อีหยังแบบนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าดีเด้ที่ให้โอกาส แต่บ่วายเช้ามาอีกมื้อหนึ่งเช้ามาอีกมื้อหนึ่งกับบอกขอยกเลิกสัญญา โดยที่ทางบริษัทเขาบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังเลย อ้างว่าอึดอัด มันบ่แม่นล่ะเด้อายุ30แล้วบ่แม่นเด็กน้อยเกิดมื้อวาน ถ้าสมมุติคิดว่าเจ้าของเนี่ยบ่พร้อมที่จะรับงานในสถานการณ์อึดอัดแบบนี้ ควรสิปฏิเสธการรับงานนอกไปเลย ถ้าคิดว่าเจ้าของบ่พร้อมเนาะ มันจะได้บ่เสียหายคนอื่น และอย่างที่เจ๊เฟิร์นเขาเว้ามันก็ถูกนะ ที่บอกว่าคุณอยากยกเลิกก็ได้ แต่คุณต้องไปคุยกับทีมกฎหมายเขาเอง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าบริษัทเขาก็เสียหาย เขาจ้างคุณเป็นพรีเซนเตอร์เหยียบ 2 ล้านเนี่ย บ่แม่นเงินน้อยๆ เลยเด้ แต่คุณมาเทงานแบบเนี้ย มันบ่เป็นมืออาชีพ ต่อให้คุณสิมีความรู้สึกยังไงก็ซ่าง เมื่อคุณเป็นมืออาชีพที่มากพอ คุณจะบ่เทงานทิ้ง คุณจะบ่หงองแหงงแบบนี้ บางครั้งอะ กระแสมันบ่ได้อยู่โดยตลอดนะ คุณมีแฟนคลับมากมายในตอนนี้ แต่ในอนาคตคุณอาจสิบ่มีผู้ใดเลยก็ได้ เมื่อคุณทำตัวแบบนี้ ทำตัวบ่รับผิดชอบ สำหรับข้อย ข้อยว่าทำตัวบ่รับผิดชอบอะ ข้อยบ่ขอเอาไปเปรียบเทียบกับผู้ใด ผู้ใดสิมาด่า สิมาทัวร์ลงข้อยก็ตามสบาย สำหรับข้อย ข้อยรู้สึกแค่ว่า เฮ้ย มันบ่เป็นมืออาชีพเลยว่ะ เขาเซ็นสัญญา เขาจ้างงานตั้งเป็นล้าน แต่กลับมาเทงานเขาง่ายๆ แบบเนี้ย อ้างแค่ว่าอึดอัด อ้างแค่ว่าบ่พร้อม อ้างแค่ว่านู่นเวลานี่ แล้วทำไมบ่ปฏิเสธตั้งแต่ทีแรกเลยล่ะ แล้วไปรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเฮ็ดหยัง ถ้าคุณบ่พร้อมที่จะรับงานนอก คุณก็คือบ่รับงานนอก คุณก็เป็นแค่ลิเกของคุณไป ทำหน้าที่ของคุณแค่ตรงนั้น บ่สมควรที่จะมาทำงานแบบระยะยาวแบบเนี้ย จริงๆ การเป็นศิลปินบางทีมันอยู่หน้าจอเนาะ มันต้องเก็บอารมณ์เป็น มันต้องบริหารจัดการกับความรู้สึกของเจ้าของเป็น บ่แม่นว่านิดๆ หน่อยๆ ก็หงองแหงงอแง แล้วก็ยกเลิก แล้วก็อิหยังจั่งซี้ บริษัทเขาก็เสียหาย ในไลฟ์สดนั่นก็บ่แม่นน้อยๆ ถ้าบ่พร้อมก็บ่สมควรไปเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่ทีแรกเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คุณกับบริษัทสิไปจัดการ สิไปตกลงกันยังไง สำหรับข้อยก็แค่ออกมาเว้าในสิ่งที่ข้อยรู้สึก ในสิ่งที่ข้อยเสพข่าว ได้เบิ่งข่าว ได้ติดตามข่าว บางอย่างข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่า เอ๊ะ คือเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วทีมผู้จัดการ ทีมผู้ดูแลของนุ่นดำดงเนี่ย เขาบ่สามารถจัดการระเบียบในชีวิตของนุ่นดำดงได้เลยเหรอ จริงๆ มันควรสิมีการฟิกซ์เวลามากกว่านี้ อย่างเช่นว่า นัดเขา 6 โมง สัก 3-4 โมงก็เริ่มติดต่อศิลปินแล้วไหม แต่เพิ่นก็ว่ามันติดต่อบ่ได้ ติดต่อเพิ่นเองบ่ได้ เพราะว่านอนเนาะ กินยาแก้แพ้นอน แต่ว่ามันสิบ่มีผู้ใดอยู่นำอีหลีบ่ ลางเทื่อก็ได้ บัดนี้สุดท้ายเมื่อคุณโดนแฟนคลับ หรือว่าโดนคนอื่นๆ ไปโจมตี กลับรู้สึกว่าอึดอัด เฮ้ย อึดอัดว่ะ เฮ้ย ไม่ทำแล้ว บุ๋ย สไตล์แบบเนี้ยยิ่งกว่าเด็กน้อยอีก พูดจริงๆ ยิ่งกว่าเด็กน้อยงอแงอีกนะ ลางเทื่อลางอย่างก็ได้ จริงๆ ช่วงนี้ช่วงที่คุณมีกระแสอะ คุณควรสิกอบโกยสิ ควรสิกอบโกย ควรสิทุ่มเทกับงานมากกว่านี้ ในวันหนึ่งถ้าโอกาสที่คุณมีเนี่ย มันหลุดมือไป มื้อหลังมาสิมาฮ้องไห้ฟูมฟายต้องการมันไม่ได้แล้วนะ เวลามันผ่านไปแล้ว มันก็ผ่านไปเลย สิมาคิดย้อนว่าถ้ามื้อนั้นเฮ็ดจั่งซั้น ถ้ามื้อนี้เฮ็ดจั่งซี้ มันไม่ได้แล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ตอนแรกทางบริษัท ทางคนที่ติดต่อมาน่ะเนาะ เขาก็ให้โอกาส เขาถึงขนาดออกมาเฮ็ดคลิปขอโทษแทนด้วยซ้ำไป แต่ตัวคุณเองกลับเลือกที่จะตัดช่องน้อยแต่พอตัว อ้างแค่ว่าอึดอัดแบบเนี้ย มันใช่เหตุเหรอ แทนที่ว่าเขาออกมาอันนั้นอันนี้แล้ว เจ้าของตกลงอิหยังกันกับเขา ก็ควรจะออกมาไลฟ์สด ออกมาอัดวิดีโอที่มันดูจริงใจกว่านี้ไหม การออกมาแบบสไตล์แบบนี้มันใช่เหรอ และการแบบว่าไปยกเลิกเขาโดยที่เขาบ่มีความผิด คุณคิดว่าอยากเซ็นก็เซ็น อยากยกเลิกก็ยกเลิกแบบง่ายๆ แบบนี้เหรอ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ปวดหัว ข้อยเห็นแล้วข้อยก็หน่าย อยากสิเตือนแค่ว่า โอกาสมันมีมาได้ เมื่อพลาดไปแล้ว มันก็คือจบไป บัดเรื่องทางกฎหมายเขาก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายของเขา เขาก็ต้องเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทเขาควรจะได้ แล้วถึงตอนนั้นก็ไปจัดการกับความอึดอัดของตัวเองเอง หรือว่าเตรียมเงินในกระเป๋าให้พอเนาะ